ขณะเดียวกันที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์ตอนช่วงต้นครับว่าประเด็นคนกลาง
ค่ะ
คนกลางจะเข้ามาช่วยในการเจรจามาหรือยังเรื่องนี้ต้องถามพี่ออนฮะ
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้จะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะคะเป็นวาระพิเศษจัดขึ้นและแน่นอนคนกลางที่ว่านี้ก็คืออันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียค่ะ
ครับ อืม
ก่อนจะมีการพูดคุยวันนี้เห็นว่าพูดคุยกับทั้งนายกอนุทินของเราแล้วก็ฮุนมาเน็ตของกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียกำลังจะพ้นวาระการเป็นประธานอาเซียน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้สิ้นปีนี้ละนะคะเขามีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียยืนยันว่าได้มีการต่อสายทั้งนายกไทยแล้วก็กัมพูชาเมื่อวานหารือหลักๆก็คือหาทางออกร่วมกันเนี่ยค่ะลดความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาผู้นำมาเลเซียเน้นย้ำกับทั้งสองนายกทั้งไทยและกัมพูชาบอกว่าขอให้ผู้นำทั้งสองยึดมั่นในจิตวิญญาณการเจรจาเคารพซึ่งกันและกันอันวายังบอกว่าเขาหวังว่าเวทีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนวาระพิเศษที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียที่จะเปิดฉากวันนี้จะเป็นเวทีที่ทั้งไทยและกัมพูชานั้นเจรจากันอย่างเปิดเผยใช้สันติวิธีนะคะในการพูดคุยกันทีนี้หลังจากที่เขาหมดวาระไปถามว่าใครจะเป็นผู้นำคนต่อไปของอาเซียนก็คือผู้นำจากฟิลิปปินส์ค่ะประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะคะจะเข้ารับตำแหน่งประธานอาเซียนคนใหม่แทนอันวาอิบราฮิมตั้งแต่
ครับ ครับ
หนึ่ง มกราคม หกเก้า ก็ยืนยันว่าตัวเขารัฐบาลฟิลิปปินส์ก็จะร่วมกันสานต่อกระบวนการสร้างสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มาเลเซียเริ่มเอาไว้มาโกสย้ำว่าฟิลิปปินส์ก็จะพยายามผลักดันลดความตึงเครียดและความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ
ครับ